เอาเราอย่าดอกไหมค่ะอร่อยนะ <laughs> อ่ะมาเริ่มเลยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อันยองจ้าอุ้ยด่านนี้โอเคเครื่องข้างหน้าเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องข้างหน้ากันดีกว่าก็วันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่นั่นเองก็ skin วันฮาโลวีนฮาโลใจแต่ว่าเลยฮาโลวีนมาแล้วก็ไม่เป็นไรรีวิวย้อนหลังได้โอเคเอาเอ๊ะเอา ว่าไงเอาอะไรเอาปั่นสิเฮ้ยแย่งเครื่องกูปั่นด้วยอ่ะโอเค โอเคโอเคเลยโอเคดิเอ้าเป็นอีกาโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปปั่นข้างหน้าก็ได้โอ้โหถามจริงเครื่องมีต้องเยอะตั้งแยะว้า เครื่องล็อกกูไม่ต้องปั่นแล้วทีเนี้ยโอ้โหไปเครื่องตรงข้างหน้าเอ๊ะมีใครอยู่หรือเปล่าฮัลโหล งั้นเดี๋ยวเรา โอเคเอาเครื่องนี้แล้วกันเนาะเมื่อกี้เห็นมีอีกาอยู่ตรงเครื่องนั้นนะเอาเครื่องนี้ไปเลยอ้าวนายอิบลูก นายอิบจะล้มแล้วเหรอลูกใจเย็นนะลูกโอ้โหกูเพิ่งเข้าเครื่องถามจริงโอ้ my god ดอนจิโนมาซาวิทโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะตามฉันมาโอเคเพื่อนสู้ๆนะเป็นกำลังใจโอเคล้มไปแล้วล้มไปแล้วไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราจะปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จกันเลยละกันรายงานข่าวสถานการณ์ล่าสุดจากคุณจิตดีค่ะจังหวะนี้นะคะล้มไปแล้ว2คนล้ม2สยองขวัญกูถามจริงไม่ต้องปั้นโอเคโจรไปช่วยเราก็ไปช่วยเอาวะเอาวะถ้าเธอช่วยได้ฉันก็ช่วยได้ยังไงยังไงงั้นเดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยนายอีฟแล้วกันเนาะโอเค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 โจรล่อไว้ล่อไว้ลูกล่อไว้อย่าให้เขาเห็นอย่าให้เขาเห็นโอเคสวยฮะจังหวะนี้ติดกับเอ๊ะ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 เห็นหนูหรอคุณพี่เห็นหนูหรอไม่เห็นไม่เห็นมันไม่มีอะไรอยู่แถวนี้เอ้ามันไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่ซะหน่อยเอายังไงยังไงยังไงคุณพี่ดีเปล่ายังไงยังไงยังไงอ่ะชัวร์แล้วนะส่งมันส่งมันโจรส่งมันไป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 บล็อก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 เข้ามาลูกเอานายอีฟเข้ามามึงดูวิ่งหาเพื่อน โอ้โห โอ้โหกูถามจริงมีไม้ไม่เข้าไม้วิ่งหาเพื่อนโอ้ ฉันปวดหัวมากนะ <laughs> ฉันปวดหัวมากนะตอนนี้น่ะโอ้โหอ่ะเอาเข้าไปเอาเข้าไปลูกสู้ๆนะลูกเดี๋ยวรอหายมาก่อน งั้นเดี๋ยวเรารอหายมาเดี๋ยวเราค่อยชงยาใหม่อ่ะสู้ๆนะตรงนั้นนะเอาใครมาเปิดคอนเสิร์ตแถวนี้วะน่ะเอาล้มไปแล้วว่ะวิน่าอีไปล้มนู่นเหรอโอเค เหมือนเอ้าหัวขโมยกูก็ล้มไปแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยเขาเห็นนะอีฟไหม เขาเห็นนะอีฟไหมไม่เห็นหรือเปล่าโอเคนะอีฟไขว่มาแล้วมาซอยแล้วมาซอยแล้วเดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะเอ๊ะหัวใจเต้นอย่างนี้ไม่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  ไม่อย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็นด้วยเห็นเหรอเห็นปะวะเอ๊ะเอ๊ะเห็นจริงนะอีฟนะอีฟกูตายแล้วตายแน่แน่ตายแน่นอนตายแน่นอนตายแน่นอนไปช่วยเพื่อนก่อนกันมาแล้วเอาเขาช่วยกันแล้วโอเคเอายาดองไหมคะอร่อยนะรอกูด้วยเครื่องนี้ไม่ต้องปั่นแล้วแหละเอาเพื่อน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 ยาดองยาดองจ้ายาดองจ้าเอายาดองมาขายแต่พ่อมาที่สำคัญคือมีโปรโมชั่นตามพ่อมาจ้า เดี๋ยวเอ้ยคนนี้กินไม่ได้เป็นข้าราชการกูหิวตรงนี้เลยละกันเพื่อนกูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนโอ้โหกูถามจริงไม่ได้ มึงจะแอบตรงนี้ไม่ได้กูหิวกันอยู่จะไปไหนก็ไป กูหิวกันอยู่มึงจะแอบตรงนี้ไม่ได้โอเคคิวเสร็จเรียบร้อยเอายาดองค่ะยาดองค่ะกด R โอเคเลยไปจ้าตอนนี้ก็โบ เดี๋ยว ตอนนี้ก็บล็อก โอเคไป คนละทิศคนละทางเลยจ้าจังหวะนี้กูไม่มียาให้กูกินแล้วไงประเด็นไม่มียาให้กินแล้วไงแล้วเขา ลูกศรอย่างนี้เขาตามกูอย่างแน่นอนไม่รอดจ้าไม่รอดจ้าโอเคละมาเลยพี่มาเลยพี่ยังไงพ่อหมออีกาพ่อหมออีกาสุกยาวเขาดีโอ้โหโอ้โหเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่ารู้ว่าไม่มียาดองนี่ก็เอาเลยใช่ไหมเอาเลยใช่ไหมถามจริงไม่ว้ายถามจริงเอาเลยใช่ไหมว้ายมีคนวิ่งติดจ้าเอาเลยโอ้โหโอ้โหเอาเลยใช่ไหมเอาเลยใช่ไหมแหมคุณพี่จ๋าใจเย็นๆได้ไหมใจเย็นได้ไหมมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันใช่ไหมล่ะโอ้โหคุณพี่ตรงนั้นมันข้ามไม่ได้เดี๋ยวก่อนจนนี้แหละกูต้องใช้มุมให้เยอะที่สุดต้องใช้มุมให้อ๋อโหมีการดักหน้ามีการดักหน้าคุณพี่ไม่มีอะไรจะไปสู้แล้วนะไม่มีอะไรจะไปสู้แล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยคุณตำรวจคุณตำรวจยิงมันยิงมันโอเคขอบคุณจ้าได้เวลาวิ่งต่อแล้วจังหวะนี้ข้างหน้ามีแผงไหมมีแผงไหมมีแผงไหมข้ามข้ามข้ามโอเคโอเคโอเคต่อชีวิตต่อชีวิตโอ้โหโอ้โหฉันตายแน่นะแต่ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายอย่าบล็อกดีบล็อกดีอู้หูอย่าทางไหนไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหนอย่า บล็อกบล็อกบล็อก คุณตำรวจแคทเธอรีนยิงมันได้ค่ะเอา <laughs> โดนตบไปแล้วอ่ะไม่นะแคทเธอรีนมาช่วยฉันก่อนแคทเธอรีนไม่คุณพี่คุณพี่จะเอาหนูไปนั่งตรงไหนรอคุณพี่ ใจเย็นก่อนได้ไหมใจเย็นก่อนได้ไหมโอ้โหเพิ่งสังเกตเครื่องเหลือ3เครื่องกูถามจริง <laughs> ไม่ต้องปั่นไม่ต้องรัดไม่ต้องออก เอา เฮ้ยตรงนั้นน่ะเฮ้ยไม่คิดจะช่วยกันหน่อยเลยเหรอ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยได้ไหมมาช่วยจะอ๋อคุณพี่ใจเย็นๆคุณพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆรู้ว่าสวยก็ใจเย็นๆได้ไหมเรามายังมายังมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันส่องกบส่องเขียดมาแล้ว <laughs> มันส่องกบส่องเขียดมาแล้วเอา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 ช่วยช่วยโอเค ถามว่าจะรอดไหมถามว่าโอ้โหโอ้โหถามว่าจะรอดไหมก็ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดจังหวะนี้ไม่น่ารอดไม่นะโอ้โหรอดเหรอรอดเหรอถามจริงถามจริงไม่น่ารอดแล้วไหมไม่น่าจะรอดแล้วไหมโอ้ ไม่น่ารอดแล้วไหม โอเคเลย <laughs> โอเคเลยไม่น่ารอดแล้วล่ะเจอกันในขุมนรกนะจ๊ะเพื่อนๆ โหสามเอ้ยเหลือ2เครื่องแล้วโอ้โห2เครื่องกับ2คนว่าจะรอดไหมล่ะ เพื่อน เอายืนทำอะไรน่ะแคทเธอรีนเธอยืนทำอะไร ฮะ ไม่นะ นี่คงเป็นจุดจบของเราแล้วสินะ ไม่นะ ลาก่อนเพื่อนๆลาก่อนเจอกันในนรกฉันจะรอเธอในกลุ่มที่1ตามฉันมานะ regroup กันเลย นั่นละนั่นละโอเค โอเคเลยกูตายแน่นอนลาก่อนขอบคุณนะขอบคุณจริงๆไว้เจอกันในนรกจ้า ลาก่อนอันยอง